หน่อบักใหญ่พี่น้องค่ะ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมันจังเลย โกะเลยค่ะ พุ้นแหม เห็นบ่จ้าพี่น้องค่ะ กองโจโก้อยู่ มีแต่หน่อใหญ่ๆ Warapornในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า พาพี่น้องมาส่องป่าหน่อไม้นอกกอค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่ามันสิมีบ่มื้อนี้ เดี๋ยวไปกันเลยเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นค่ะพี่น้อง ไป ปาด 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 พี่น้องค่ะ เบิ่งซอยวราพรแหน่ อยู่ในป่าดอกไม้หน่อบักใหญ่ บ่มีผู้ใดมาเก็บพี่น้อง อุ๊ย สองหน่อนั้นยิ่งใหญ่เลย อุ๊ย พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ใหญ่มากเลยค่ะทุกคน นี่ ป่าดอกไม้อีหลีเด้นี่จ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ บ่มีคนมาเก็บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บนำกันค่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ตัดถิ่มอยู่แล้ว แล้วพรจะตัดให้เบิ่ง อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมันจังเลย โกะเลยค่ะ พุ้นแหม <laughs> เดี๋ยวเพิ่นก็เอาถิ่มค่ะ โอ้โห สอง เดี๋ยวจะทำความสะอาดให้เพิ่นนำ นี่ค่ะ ไม่รู้ว่าพี่น้องได้เห็นบ่ ว่าล่ะ นี่ค่ะ มีสามหน่อค่ะทุกคนตรงนี้ โอ้ย ตรงนี้เพิ่นหดน้ำซุมื้อพี่น้อง ค่ะ นี่ค่ะ อยากให้ทุกคนได้ยินเสียงโกะ <laughs> อึบ อ่ะ นี่ค่ะ บักใหญ่พี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอ้ สุดยอด แบกกลับบ้านไหวบ่ <laughs> พุ้นน่ะหน่อหนึ่งอยู่ข้างในค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหน่อนั้นมันอยู่ในป่าดอกไม้ วราพรถ่ายบ่ได้ อู้ แต่ว่าตำหน่อไม้ค่ะ ตำหน่อไม้ ใหญ่อีหลีหลอ พี้ หน่อหนึ่ง โอ้ย นี่ค่ะ ทุกคน นี่จ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย คิดว่าสิมี เพิ่นสิตัดถิ่มของวราพร เพิ่นบ่ตัดแหม หักโกะเลยค่ะ เพีย ขึ้นมาหลายแฮงพี่น้อง ตุปุติปีอยู่ค่ะ พ้นดินขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวไว้มาเอาวันหน้าก็ได้ ตรงนี้ เอ้า ไปตั้งขากล้องไว้ก็เห็นเอง เดี๋ยววราพรจะไปเอาหน่อโน่น มันสูงแล้ว อ๋อ มีสองหน่อค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ตรงนี้ แหวกป่าหญ้าให้เพิ่น นี่ค่ะ คักบ่ โอ้ ปาดเปียกเดียว อันนี้เอาไว้ก่อน มีตั้งหลายหน่อค่ะทุกคน อุ้ย สี่หน่อ ห้าหน่อ เดี๋ยวไว้ให้มันโตก่อนเนาะ นี่ อุ้ย เอาไว้นี่แหละ กินบ่ไหว <laughs> เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ เอาไว้นี่แหละ เพราะว่ามันยังเล็กอยู่ ตรงเนี้ย เอานี่หน่อหนึ่ง ว่าล่ะ เอานั่นหน่อหนึ่ง กำลังขึ้นค่ะทุก นี่ค่ะทุกคน หมุนป่าเพิ่นอีกแล้ว หักโกะเลยค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย แต่ว่า นี่ค่ะ เอา นี่ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย เพิ่นหดน้ำมันดีนะ นี่ค่ะ สุดยอด อันนี้มันยังสั้นไป ไม่เอาค่ะ Bonjour. วราพรเดี๋ยวไปใต้กอหญ้าว่ามันหน่อไม้แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเบิ่ง โอ้แม่นแม่นอีหลีจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ ในสวนดอกไม้เพิ่น อึบ อุ๊ย นี่ค่ะทุกคนค่ะโอ้ยซอยแน่ ซอยแน่ซอยแน่ ซอยไปจะมาแบกกลับบ้านซอยข่อย พุ่น เอานอนนี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ มันยาวแล้วพี่น้องค่ะ คุณแม่ ค่ะ สุดยอด ยังไม่หมดเหลืออีกหน่อข้างในโน่น หน่อนำก็บักใหญ่บัดเบอ หกขนาดไหนตรงนั้น เนี่ย โอ้โหอุ้ย เหยียบแต่หน่อไม้โอ้มีสองหน่อค่ะทุกคน มีสามค่ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เห็นบ่จ้าพี่น้องค่ะกล่องโจโก้อยู่มีแต่หน่อใหญ่ๆ นี่ค่ะเดี๋ยววราพรจะใส่ถุงนะ นั่งขัดสมาธิ พี่น้องขา หน่อไม้ปลาเนี่ยโพดโพใหญ่กระดกกระเดียเนาะเพีย เสี่ยวกลับบ้านไว้เด้อ สิบ่ได้ปอกก่อนเด้อ <laughs> คนสวนเพิ่นขี่รถกลับผ่านมาแล้วพุ่นน่ะเห็นบ่เอ้ย ตายแล้วเคย หลายโพดนี่คนสวนเพิ่นขี่รถผ่านมาแล้ว นี่ค่ะ เยอะจัง พอมันเที่ยง มันจะเที่ยงแล้วเพิ่นก็สิพากันไปกินข้าวพี่น้องคนสวนน่ะ <laughs> ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้าเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ มารอบนี้บ่ผิดหวังอีหลีค่ะพี่น้องมันคือบักหน่อบักใหญ่อันนี้เขาบอกว่าของแท้ฝรั่งเศสเนี่ยค่ะ ของแท้ฝรั่งเศสค่ะ มันใหญ่เกินเวลาพรก็สิแกะ ก่อนแล้วค่อยสิเอากลับบ้านค่ะ แกะให้ทุกคนเบิ่ง ท่อนบักใหญ่ แกะหน่อไม้ค่ะพี่น้องขา แกะให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ คักคักคัก แบบแกะดังกวก เอ้า หลุดเลย ยอดต้นอ่อนนี่มันหลุดเลย นี่ค่ะ ทีนี้ก็จะตัดครึ่งมัน เพราะไม่งั้นก็จะเอากลับบ้านไม่ได้ ใส่ละมีดวราพร มันสิเอาลงกระเป๋าบ่ได้ มันสิบ่ได้ไปล้างอีกรอบบัดนี้ เอ้า ใส่นี่ เดี๋ยว ตัดตรงนี้ออก เอา ได้บ่ ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า เดี๋ยววราพรจะไปเก็บต่อที่บ้านเนาะ